ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมแบตเตอรี่เพิ่ม แบตเตอรี่ของ PowMR นะครับ ตัวนี้เป็น ร้อย แอมป์ อาวร์ ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์ ก็คือแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด แปด ก้อนนั่นเองเขาประกอบมาให้แล้วนะครับ ก็สเปคตามนี้ตัวนี้เป็น สามจุดสอง คูณ แปด นะครับ ก็ได้ ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์ ตัวนี้เป็นรุ่นประกอบสำเร็จนะครับ สังเกตดูเขาจะใส่กล่องมาให้ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบคือเรายกง่ายครับ เขาใส่แบบนี้มาให้ ตัวนี้คือสายหิ้วนะครับ มีสองด้านนะ มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานแล้วก็หิ้ว หิ้วโดยแบบนี้เลย สามารถยกไปไหนมาไหนได้ ออกแคมปิ้งได้ แล้วก็โยกย้ายได้ง่าย ตัวนี้เป็นน็อตนะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ สิบสาม แปลกๆหน่อย สิบสี่ ก็ไม่ใช่ สิบสอง ก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆ เราใช้ไขควงแฉกก็ได้นะครับ ผมก็พอตอนจะใช้งานลองทดสอบดูแล้ว ระหว่างประแจกับไขควงแฉก ไขควงแฉกก็เอาอยู่แน่นดีนะครับ เราใช้แบบนี้ ซึ่งเป็น ตัวหางปลาขนาด แปด มิลก็ได้ หก มิลก็ได้นะครับ น็อตตัวนี้ก็สามารถที่จะขันได้ ผมสั่งซื้อขนาด สายแบตเตอรี่ สิบหก สแควร์มิลลิเมตรมาใช้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานดี หนึ่งร้อย แอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตามสเปคเขาเขียนว่าสามารถชาร์จได้เร็ว ยี่สิบ แอมป์เท่านั้น แล้วผมทดสอบดูแล้ว ก็สามารถที่จะรับไฟเข้าได้แค่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ผมใช้ Unity ตัวแคมมิเตอร์นะครับ ในการทดสอบ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบโดยตัวนี้ ที่เป็นแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างได้มาตรฐานจะต้องเป็นรุ่น ยู ที สองศูนย์สี่ plus นะครับ ถึงจะสามารถวัดกระแสไฟ ดี ซี ได้นะครับ ตอนนี้ข้างนอกไม่มีแดด เดี๋ยวรอแดดสักครู่ ผมพามาดูตัวลักษณะรูปร่างของ PowMr แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟต หนึ่งร้อย แอมป์ตัวนี้ก่อนนะครับ เขาเขียนว่า ห้าม short circuit ห้ามเปิดกล่อง แล้วก็ห้ามโยนใส่ไฟ ห้ามเอาอะไรที่มาปิด เขาจะไม่สามารถระบายความร้อนได้นั่นเองนะครับ ไม่มีสเปค ไม่มีวอกนะครับ ตัวนี้ผมก็ลองสั่งมาดูจากจีน เขาใช้เวลาประกอบ ยี่สิบ วัน นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ผมอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับ ดี ไอ วาย ครับ เขาประกอบเสร็จนะครับ ก็คล้ายๆ by order นะ มี order ถึงเริ่มประกอบนะครับ โดยรวมใช้งานได้ดี ผมเอามาใช้กับแบตที่ผมประกอบเอง ตัวนี้จะเป็นลิเธียมฟอสเฟต สเปคเดียวกันครับ ตัวโวลต์เท่ากัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ว่า ตัวความจุตัวนี้ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แอมป์รวมกันก็ สองร้อยยี่สิบ แอมป์โดยประมาณขนานกันนะครับ เวลาชาร์จสมมุติว่าตัวนี้เข้า ยี่สิบสอง แอมป์ตัวนี้จะเข้าประมาณ สิบแปด แอมป์มันก็จะมีเหลื่อมกันนิดหน่อย ไม่เป็นไรใช้ด้วยกันได้ครับ มันเหมือนถังน้ำเวลาเขาล้นไปล้นมาเขาก็จะแบ่งกันเองนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้น หรือถ้าจะเป๊ะจริงๆก็ควรจะใช้ประจุเท่ากัน จะดีกว่า แต่ผมเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ในการต่อใช้งานผมก็ต่อรวมกันแบบนี้เลยครับ ขนานนะ ผมเอาตัวนี้มาขนานกัน ตัวนี้ก็เป็นการจ้ำโดยการขันน็อตนะครับ ตัวนี้ของผมเนี่ยเป็นน็อตที่เป็นหางปลาแบบน็อต ตัวนี้ก็ขันน็อตเข้ากันอย่างแน่นนะครับ ตัวนี้ใช้น็อตขันหางปลารวมกัน ทั้งหมดรวมถึงไป switching ด้วยด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มารวมกัน แล้วก็ตัวนี้ไป switching นะครับ ด้านล่างนะ ลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็อีกขาหนึ่งขึ้นมา ก็ขึ้นมาข้างบน ตัวนี้เป็นแบบ ดี ไอ วาย บ้านๆ เพื่อที่จะทำระบบให้ทดสอบได้เข้าใจง่าย ขึ้นมาหาแบตเตอรี่ของตัว Solar Charger ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้แดดมาแล้วข้างนอกแดดแรงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะชาร์จได้เท่าไหร่ ตอนนี้ Solar Charger ได้พลังงานจากตัว พี วี ก็คือแผงโซล่า หนึ่งจุดหกหก กิโลวัตต์นะครับ ตามนี้นะ ค่อนข้างถือว่าแรงเลย สาม แผงนะครับของ Solar พี พี เอ็ม นะครับ ก็โอเคมากๆ ตอนนี้มาดูกันว่าเขาจะสามารถชาร์จด้วยความเร็วกระแสเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมปรับมาที่ หกสิบ แอมป์เขาสามารถวัดได้ทั้งกระแสตรงกระแสสลับนะครับ สังเกตดูที่ผมเลือกอยู่นะ เราก็คล่อมเลยครับ อ่า คล่อมแบบนี้นะครับ สิ่งที่เขาวัดได้ก็คือ สี่สิบสาม แอมป์เข้ามานะครับ ไปยังแบตเตอรี่นะ ตัวนี้ สี่สิบสาม แอมป์โดยประมาณ ผมปัดไปนะครับ มาดูกันว่าตัวนี้เขาจะสามารถที่จะวัดได้เท่าไหร่ครับ เข้าแบตเตอรี่ PowMR นะครับ ประมาณ ยี่สิบ แอมป์เต็มเป๊ะเท่าที่เขารับได้ เข้าใจว่า BMS ขวางเอาไว้อยู่นะครับ กรองเอาไว้รับได้แค่นี้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ มาดูตัวนี้ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ผมประกอบเองนะครับ ยี่สิบสอง ประมาณ ยี่สิบสาม แอมป์จริงๆแล้วเขาสามารถรับได้ถึง สี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ อ้อ จริงๆ ร้อย แอมป์ครับ ไฟขาเข้ารับได้ ร้อย แอมป์นะครับ แต่พอชาร์จจริงๆ ก็พอเฉลี่ยกันมาก็ได้เท่านี้ครับ เขาสามารถรับได้อีก ไม่ได้เต็มสเปคนะครับ ผมตั้งที่ BMS ว่าให้รับกระแสชาร์จได้ไม่เกิน สี่สิบ แอมป์สำหรับแบตเตอรี่ประกอบรุ่นนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยไม่ให้แบตบวม ตอนนี้เท่าที่วัดดูก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม แอมป์ถือว่าโอเคครับ กับแบตเตอรี่ประกอบก้อนนี้นะครับ ก็ ยี่สิบ รวมกับ ยี่สิบสาม ก็ประมาณ สี่สิบสาม แอมป์โดยประมาณนะครับ สี่สิบสาม แอมป์ก็มาวัดดูที่ตรงนี้ อ่า สี่สิบสอง สี่สิบสาม แถวๆนี้แหละครับ ก็โอเคนะ ถือว่าโดยรวมใช้ได้ครับ มาดูที่ตัวนี้เขาโชว์เท่าไหร่นะครับ ผมจะปัดไปเรื่อยๆ ดูว่ากระแสเข้าแบตเท่าไหร่ กระแสเข้าแบต ห้าสิบแปด แอมป์ จริงๆแล้วเขาเข้าประมาณ สี่สิบสาม นะ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะเข้าบ้านนะครับ ตัวที่เขาโชว์ ห้าสิบแปด แอมป์ รู้สึกว่ามันจะเป็นการเอาเข้าบ้านด้วย เป็นกระแสไฟเข้าบ้านรวมกับกระแสเข้าแบตนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็โอเคมากๆสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้เอามาต่อขนานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจแบตเตอรี่รุ่นนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูคอมเมนต์ไปดูได้เลยว่าสเปคเขาเป็นยังไง แล้วก็ลองแชทถามทางร้านค้าด้วยนะ เป็นร้านค้าจากจีนนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกับ Solar Charger สำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบมาตอบให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ